มาดูปัญหา สัมพันธ์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า ใครได้เต็มบ้างและใครไม่ได้เต็มเอาปัญหาแค่เนี้ยแต่ว่าเรากิน จุกจิกอยู่แล้ว นะแต่ว่าได้เต็มเยอะเลยนะ
ตัวเดียวเองอ่ะ
แต่ว่าพระอานนท์ไม่เต็มแต่คนอื่นที่ไม่ใช่พระอานนท์น่ะเต็มหลายรูปเลยอ่ะ แปลกใจมาก
คิดตัวเดียวอ่ะ
มาดูครับดู มันก็ต้องผิดไงถ้าเขียนผิดมันก็ต้องผิด
ได้
อ่า
กีติ
อ่า มาดู
ดูดูดู
อะทานังสัทธารังอนันทเถโรปุชิ
พี่ถูกติ
อาทะถ้าถ้าเป็นประโยคเลขนอกมันไม่มีพวกอลปนะใช่ไหมเราก็สามารถสัมพันธ์ นิบาตต้นข้อความหรือกาลสัตมีต้นข้อความได้ก็คืออัฏฐะก็เป็นกาลสัตมีใน ปุชิ ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับคือเอาประธานกับกริยาคุณภาคก่อนอนันทเถโรเสกตาในปุชิปุชิ อริบท กัตตุวาจก นางวิสนะของสัทธารังสัทธารังอวุตกรรมะในปุชิ แล้วเข้าไปในเลขในเลย ในเลขใน ถ้ามีอารัปนะ อารัปนะต้องสัมพันธ์เป็นตัวที่หนึ่งเลยนะครับนี่บางบางบางรูปเอาอารัปนะไปอยู่ กลางๆเลยก็พันตีอารัปนะ เมื่อสัมพันธ์อารัปนะแล้วไม่มีนิบาตต้นข้อความเราควรจะสัมพันธ์ตัวประธานได้เลยคือตุมหี เสกตาในคมิถะ คมิถะ อาริบท กัตตุวาจกแล้วก็ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับอัจฉะ กาลสัตมีใน ไหนในคมิถะ กหังตัวนี้ต้องโยกมาโดยวิสนะของฐานีฐานีฐานีเนี่ย คือเป็นสัตมีพัฒน์เจอฐานีที่ไหนก็สัมพันธ์เป็น อาธาระหรือพินาธาระได้เลยเข้ากับนามพินาธาระเข้ากับกริยาก็เป็นอาธาระไม่สัมพันธ์เป็นอย่างอื่นเด็ดขาด ฐานีอาธาระในคมิถะแล้วก็อิติศัพท์บางคนลืมอิติหรือไม่ได้เต็มอิติศัพท์ อาการะในปุชิ ต่อมาเราก็สัมพันธ์ตัวประธานกับเลขนอกที่เป็นตัวเปิดก็ อะไร ใครพูดสถาเสกตาใน อาหะอาหะ อายุบทกัตตุวาจกแล้วก็เข้าในเลขในเราก็ต้องสัมพันธ์อารัปนะก่อนอานันทะ อารัปนะ เราขึ้นประธานมา อาหัง เสกตาในไหน ในขมิง หรือใน คัจฉิงก็ได้ มีคนผิดด้วยอุตส่าห์อุตส่าห์บอกอย่างชัดเจนบางคนยังผิดเลยอาหังถ้าผิดก็ผิดปอเลยนะ แต่ว่าผมกินไปแค่ ศูนย์จุดสาม เขาบอกว่าใครผิดสองกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เลยเป็นเป็น ศูนย์จุดสาม อาหังเสกตาในขมิงหรือคัจฉิงก็ได้ขมิงหรือคัจฉิงเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง อาขยบท กัตตุวาจก กุปตะมิตสะสามีสัมพันธะในสันติกังสันติกังสัมปาปุนิยกมะใน
อันนี้ก็ตัวเดียว
ขมิงที่เราขึ้นเข้ามาในดีซับ
ไม่ดู
ดีซับต้องสัมพันธ์ด้วยดีซับตัวนี้ตรงไหนเป็นตัวเปิดอาหะเป็นตัวเปิดก็อิติศัพท์อาการะในอาหะ ประโยคต่อมาเอาตัวประธาน กับเปียกุภาคเล็กนอกที่เป็นตัวเปิดเข้าไปก่อนก็สถาสิกตาใน ไข่ อานันทเถโรอันนี้ก็ปุจิอานันทเถโรสิกตาในปุชิปุชิอายบทกัตตุวาจกที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับ ยังไม่ลำดับเอาลำปนะก่อนพันติ อารัปนะตัวประธานคือกุปตามิโตก็เป็นพุทธกรรมะในกโต พุทธกรรมะในกโตกโตกิตบทกรรมวาจกที่เหลือสัมพันธ์ไปตามลำดับได้เลยปานาติปาตกรรมสัตชจิกรรมะใน อากาลโก โวอานะพิจกตาใน
โต
กโต อากาลโก วิกติกรรมะในกโต อิติสัพ อาการะใน ปุชิ เปตมาสถาสิกตาในอาหะเราใส่มาเองนะครับอาหะ ไอ้บทกัตตุวาจกแล้วก็ข้างใน อันนี้เป็นหนึ่งประโยคนะมันมันหายไป อย่าหายตามเขาด้วยมันมีเอวัง
อารัปนะ
ก็มีโดนปอไปสองสามรูปตรงนี้ มันเป็นประโยคง่ายๆ ใครผิด ผิดจริงเหรอ มาตรวจดูใหม่ อานันทะสัมพันธ์ก่อน อารัปนะ แล้วก็อามาสัพสัมปติชนะทาเอวังอันนี้เป็นตัวประธานไม่ต้องใช้คำว่าสัพเอวังสัจจะวาจกะ ลิกถะอันนี้ท่านทวนทอนเทพผิดหรือเปล่า ไม่ผิดอ่ะแล้วก็โสก็ดีอัตตะปัญจทัสโมก็ดีวิสนะของกุตามิโตกุตามิโต เสกตาในชาโตชาโตกิตบทกัตตุวาจกแล้วก็อัจจระสัทธายะ มันเป็นสัตมีพัฒมันเข้ากับกริยาก็เป็นอา ทาระบางคนเขียนเป็นอาการะให้ไป อาทาระในปฏิทายะปฏิทายะปุพพการะกริยาใน ในไหนในอุตวาได้ไหมไม่ได้ต้องข้ามไปอีกเพราะว่าอุตวาเป็นสมานะไม่รับปุพพะข้างหน้า ข้าในชาโตเลยปฏิทายะปุพพการะกริยาในชาโต แล้วก็ตีสุอันนี้ท่านอานนท์ไม่มีลืมขีดไปเป็นติสุ
ตัวเดียวเองอ่ะ
ไม่ได้เต็มเลย คนอื่นนำไปแล้วตีสุ วิเศษณะของ รัตเนสุรัตเนสุอันนี้ให้เข้ากับตัวนิกังโขนะครับเป็นผู้มีความสงสัยออกแล้วในรัตนะไหนสามค่อยแปลว่าเป็น
ไม่โดน
ทั้งที่มันชัยเป็นผู้มีความสงสัยออกแล้วเป็น ตอนแปลแล้วแปลงี้ป่ะเนี่ย
ไอ้ น่าจะจะอะไรมันเดียว
จริงแล้วถ้าถ้าเป็นผู้มีความสงสัยออกแล้วในเนี่ยมันควรจะเข้าในนิกังโขไปเลยก็คือรัตเนสุ เป็นพินนาธระในนิกังโข นิกังโขก็เป็นวิกติกตาใน อุตวา
ว่า
มันสัมพันธ์อย่างนั้นมันก็มันก็พอได้อยู่แต่มัน
ว่า อย่า
ตังหงิดตรงตึงใจอยู่อืมจะกินหรือไม่กินดี อ่า แต่ว่าอ่ะถ้าในอุตวาก็อาจจะเป็นอาธาระในอุตวาก็พอได้อยู่อ่าก็ขีดไปเท่านั้นเองว่าถ้าเฉลยมาโดยมากเขาก็เฉลยว่าเป็นพินาธาระในนิกังโข นิกังโขก็เป็นวิกติกตาในอุตวาอุตวาก็สมานะกาลกริยาในชาโต
โอ้
ปานาติปาตะกัมมสะจติกัมมะในอากาลโก
ในการละโก
อากาลโก
นิกติกัตตา
วิกติกตาในชาโตบางคนพลาดตัวนี้เอง บางคนเป็นวิกติกมะในชาโต ก็เลยไม่ได้เต็มมีองค์หนึ่งเป็นวิกติกมะตัวนี้มันอยู่หน้าชนะธาตุคือแปลงชนะเป็นชาลงตะปัจจัยเป็นชาโตฉะนั้นเป็นวิกติกตาอันนี้มันอยู่หน้าธาตุอะไรกระธาตุมันจึงแปลว่าให้เป็นเป็นวิกติกมะฉะนั้นสองตัวนี้ตัวบนเป็นวิกติกมะตัวล่างเป็นวิกติกตาอาการละโกวิกติกตาในชาโต พอไปขีดศัพท์ตัวสุดท้ายก็
ให้เขา
อาการะใน อาหะ
น้ำ
เอา
ก็ได้เต็มอยู่ประมาณ สามสี่รูปมั้งได้เยอะนะท่านสุราชเต็มไหม
สุราษฎร์เต็ม
เต็มท่านภูริเดชเต็มไหม
เต็ม
เต็ม ท่านนพดลเต็มไหม
เต็มเอ้ย
เต็ม โซนนี้เต็มกันตลอดเลยอ่ะเป็นเพราะอะไร นั่งใกล้กันหรือเปล่า
นั่งไกลกันอยู่อาจารย์
เดียว
เอ๊ะมีใครคนที่นั่งอยู่หนึ่ง
นนทวัฒน์
มีคนหนึ่งที่นั่งอยู่โซนนี้ใช่ไหม
นนทวัฒน์อ่ะ
นนทวัฒน์ครับ
นนทวัฒน์เต็มไหม
ไม่ครับ
เต็ม
อ่ะ
หนึ่งจุดสี่ โดนสองปออาจารย์
นนโดนสองปอเลยนนทวัฒน์นี่
มันบอกไงมัน
ผิดหนักมาก
คนสุดท้ายไงคนสุดท้าย
นี่แหละ ไปไปรับงานงานอะไรงานหลวงงานราชเยอะเหลือเกิน
มันคนสุดท้ายอาจารย์กว่าจะตกทอดวัดแล้วก็เกียนไปหมดแล้ว
ใช่
เขียน
นนทวัฒน์สลืมสลือไหม สุราชแบบแบบว่าท่านสุราชเขียนอ่านไม่ค่อยออกดูเขียนอะไรอ้าวไปก่อนแล้วกันลอกไป
อาจารย์คนนั่งอยู่
นี่ไง
ไม่
เอา
เออ
ลืมไหมยังไม่พูดเลย
ตอนนี้ใครใครใครได้สองนำแล้วบ้างเนี่ย
จริงเนี่ย
เดี๋ยวลองเปิด
อนุพงศ์มันต้องหักแล้ว
ไอ้แป๊กเลยจ้า
เออ
ฮะ
เอา
เออ
ไม่พอใจ
เออไม่พอใจไง
<laughs>
เดี๋ยววันเนี้ย ต้องสู้กันในวันนี้อีกวันหนึ่ง
โอ้โห
ไวยากรณ์
ยังถึงห้าสิบคะแนน
เอาเฉพาะจะเป็นตัวสีเทาทั้งหมดเนี่ยสีไม่เหมือนกันพานุพงศ์นำมาแล้วสาม วันนี้ทำงานก็ได้ให้อย่าบอกพานุพงศ์ แล้วคนอื่นก็จะได้ ใช่ไหม
พี่อานนท์เลยสองแล้วเนี่ย
จะมีอานนท์
พี่นนท์ได้เท่ากันแล้วอาจารย์สามสาม
ต้องดู หนึ่งจุดเก้า ใครได้เยอะสุดก็คนนั้น
พี่นนท์อยู่ที่เยอะ
โอ้ยยังไม่ดูนั่นอยู่ เดี๋ยว
มีใครสงสัยได้ไหมครับว่า ผมผมผิดทำไมเพื่อนไม่ผิด มีอะไรประท้วงไหม
ประท้วงไหม ยังไม่ไม่สู้
มายมกอ๋อต้องให้กินมายมกด้วยใช่ไหมโอเคเป็นข้อเสนอที่ดีครั้งหน้าถ้าใครเข้าสัมพันธ์แล้วไม่มายมกออก
เฉพาะคนนี้
ก็ถือว่าผิดหนึ่งศัพท์เหมือนกันอ่าเสนอมาแล้วนะ
เฉพาะวัตตะอาจารย์เฉพาะวัตตะ
ผมผมผมรอให้พูดอยู่เนี่ยว่าจะกินหรือไม่กินเนี่ยผมเขียนไปหลายคนเลยอืมเดี๋ยวให้มันให้เขาทักท้วงเลยผมจะได้กินถ้าผมผมกินเองจะหาผมโหดนี่เสนอมาเองนะ โอเค